เจอไหมเจอไหม
บัวมันไปใส่บุ
เดี๋ยวพาไปหามัน
คิดว่าจะได้ยินเสียง เอา มึงจะคูกูคือหลายกูก็ย่านอยู่เด้ ให้มึงแน่ลูกนั่นอย่าหวงหลายเออ
สิเฮ็ดหยังมันนั่น
โอ้ก็สิขอมึงลูกซื่อๆมึงก็จะคือหลายมึงให้มึงแน่
ขอเบิ่งลูกกันบ่
ออกไปลูกนั่นโอ้ก็ย่าน
<laughs>
นิ้วสิขาดบ่ดอกโอ้โอ้มึงจะเตะกูเด้อมึงแน่เออย่านเออ
เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะโหดนะเป็ดอยู่เนี่ย
บอแค่นี้ล่ะ
แค่นี้เห็นบ่
ย่านเป็ด
ย่านเป็ดเอา
ไป
ไปหาจับเป็ดเฮา เจอไหมเจอไหม
บัวมันไปใส่บุ
เดี๋ยวพาไปหามันน่าสิอยู่ทางพุ่นน่ะเห็นแวบๆขาวๆ
กางเกงกับหูดเพราะกางเกง
เอาเอิญมันใหม่กระดู
ปิ๊บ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 
มันมีบออยู่ทางผีมันอยู่ทางผี
นี่เหรอ
นั่นนั่นนั่นอีหลีนั่น
อ๋อไอตัวเนี้ยเหรอ
ตัวอยู่ข้างในหนูสองตัวหนึ่ง
อ้าว ก็ตัวเนี้ยมันขี้เหร่
มันแก่แล้ว
เออ
เดี๋ยวเราไล่เป็ดสามตัวนั่นไปก็เราจับสองตัวนั่นเอาเรียกมันอีกสิมันจะออกมาไหม
เอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงเหรอสองตัว เอากี่ตัวดี
จะเอากี่ตัวล่ะ
แล้วแต่น้อง ถ้าเอาไปเลี้ยงก็
แม่จะเลี้ยงไหมล่ะ
ไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงเดี๋ยวถามแม่ดีกว่า
เออโทรถามแม่
มันตัวผู้กับตัวเมียไหม
ตัวผู้สองตัวถ้าจะเอาตัวเมียก็มี
เดี๋ยวดูก่อน
แกจะเลี้ยงไหม
ถามแกก่อน
เออ
เพราะว่าลูกมันดกไง
เออ
ถ้าเลี้ยงก็ไม่ต้องกินเลยนะ
ก็ไป